สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับสกิล รีชาร์จ ของพระสายต่างๆนะครับ อย่างที่เพื่อนๆสงสัยนะครับ สกิล รีชาร์จ จะสามารถฟื้นฟู เอ็ม พี ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก หน่วย ตามคำอธิบายนะครับ แต่เมื่อเราใช้จริงตอนเลเวลของเราอยู่ที่ แปดสิบห้า จะได้ค่าฟื้นฟู เอ็ม พี อยู่ที่ ห้าสิบสี่ หน่วย ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าสกิล รีชาร์จ เลเวลสูงสุด เราจะสามารถอัพสกิลได้ตอนเลเวล เจ็ดสิบสี่ นะครับ พอเราเลเวลยิ่งสูงขึ้น ระยะเลเวลกับสกิลมันก็จะห่างกัน ทำให้สกิล รีชาร์จ สามารถฟื้นฟู เอ็ม พี ได้น้อยลงตามระยะห่างของเลเวลนะครับ ทำให้เราจะต้องใช้หนังสือยักษ์กากแดงในการบวกสกิล เพื่อที่จะสามารถทำให้ฟื้นฟู เอ็ม พี ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะการบวกสกิลทำให้เลเวลของสกิลสูงขึ้นตามด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน เอ็ม พี ไม่พอใช้ สามารถใช้ยาเพิ่ม เอ็ม พี หรือจะบวกสกิลเพิ่ม เอ็ม พี เพื่อฟื้นฟู เอ็ม พี ให้มากยิ่งขึ้น โดยใช้กากแดงได้เลยนะครับ โดยปกติถ้าตัวละครเราเลเวล แปดสิบห้า กดใช้สกิล รีชาร์จ ให้กับตัวละครสายนักรบที่เลเวล แปดสิบห้า ด้วยกัน จะสามารถฟื้นฟู เอ็ม พี ได้ทั้งหมด ห้าสิบสี่ หน่วย แต่ถ้าหากใช้สกิล รีชาร์จ กับตัวละครสาย mage จะได้ เอ็ม พี ทั้งหมด แปดสิบสี่ หน่วยด้วยกันนะครับ แล้วถ้าหากตัวละครของเรามีเลเวลใกล้เคียงกับ เจ็ดสิบสี่ มากเท่าไหร่ จะได้รับการฟื้นฟู เอ็ม พี จากสกิล รีชาร์จ ได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ โดยเลเวลที่สามารถรับสกิล รีชาร์จ ได้เต็มประสิทธิภาพ จะต้องมีเลเวลบวกลบไม่เกิน ห้า เลเวลจากเลเวล เจ็ดสิบสี่ นั่นเองนะครับ สำหรับสกิล รีชาร์จ ที่ไม่สามารถ รีชาร์จ ได้เต็มประสิทธิภาพในตอนเลเวล แปดสิบห้า นะครับ ไม่ได้เป็นบั๊กแต่อย่างใด เป็นผลตามตรงจากระบบของเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ